ดึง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 เฮ้ย ค้างอ้าว ทีนี้นะครับเราก็ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาสู้กับเขานะครับพอดีผมแค่กด สุ่มๆเฉยๆนะครับไม่คิดว่า เสียงอะไรเสียงดังไม่คิดว่าเขาจะรับนะครับ ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมลืมบอกไปว่า มันมีจุดพีคเกิดขึ้นกับผมนะครับก็คือผมกดสุ่มครั้งเดียวก็คือได้ทั้งไคโดแล้วก็บรูคเลยนะฮะก็แต่ผมไม่มีคลิปนะแต่ผมแคปตอนที่มันได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตั้งเป็นปกให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับตรงปกคลิปนะโอเคคือวันนี้ผมจะมาทำการสุ่ม <laughs> ผมได้เล่น ID ไว้แล้วนะครับว่าจะมาทำการสุ่มให้ดูเหมือนเดิมนะครับ อยู่ประมาณน่าจะประมาณ3 ID นะครับ โอ้เสียงดังน่าดูนะครับก็จะสุ่มให้ทุกคนดูนะครับว่าใน3 ID นั้นน่ะ โอกาสที่จะออกไคโดกับบรูคเนี่ยจะมีไหมนะครับแล้วก็ อาจจะมีถ้ามันเวลามัน ถ้ามันเร็วเกินไปนะครับก็อาจจะมีการ PVP เกิดขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับซึ่ง อันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมก็แค่กด duel ไปและไม่คิดว่าเขาจะกดรับนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่า ทีมผมก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องจัด เป็นไงเขาก็ยังสู้นะปกติที่ต้องกดยอมแพ้นะนี่เขาก็ยังสู้อยู่นะเห็นนะ เขาต้องกดยอมแพ้นะครับเพราะว่าเขาสู้ไม่ได้แล้วนะผมอยู่5ตัวเขาอยู่ตัวเดียวนะครับ ซึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะฮะแต่ที่เขานี่คือเมื่อกี้ผมกดกับคนนี้นะครับ เขาก็เริ่มต่างผมไม่มากนะ นะครับแต่ตัวละครเขาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือผมก็เห็นไหม ผมก็สุ่มแบบครั้งเดียวเองอ่ะมันก็ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือใบสุ่มผมที่ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราจะ ทำการไปดูกันเลยนะครับว่าการสุ่มในครั้งนี้นะครับไคโดกับบุ๊กจะออกไหมนะครับผมทำไว้อยู่3 ID นะครับถ้ามันจบเร็วเกินเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ให้ดู PVP สักนิดนึงนะครับว่า ทีมของผมเป็นยังไงบ้างนะครับพอจะ ไหวไหม
A few moments later.
มานะครับมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันเลยนะฮะอันนี้ก็คือโอ้กดรับได้ด้วยนะครับ โอเค แล้วเราไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอันนี้คือมีใบสุ่มอยู่ทั้งหมดประมาณ40ใบด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มใบธรรมดาก่อนนะครับ สุ่มให้หมด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มไคโดกับรูกันเลยนะครับ40ใบนะครับในจำนวน40ใบนี้จะมีตัวอะไรออกมาไหมหรือจะออกมาพร้อมกัน2ตัวเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับปุ๊บ ไม่มีเรา skip เลยนะครับ ที ไม่มี skip ครับ ไอ้มาเอาดีตัวอะไรออกมาครับ ครับ <laughs> กราฟออกมานะครับงงเลยนะครับทำไมกราฟถึงออกมา กราฟตัวเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูกราฟนะว่าจะเป็นกราฟจริงๆไหมหรือว่าผมเดานะฮะ เป็นไงครับกราฟจริงนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับมีตัวเดียวนะครับอีก10ใบสุดท้ายปุ๊บ ไม่มีนะครับก็คือเน่านะครับตัวนี้ ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะรีบไปอีก ID หนึ่งเลย
A few moments later.
นะครับ เรามาต่อกันเลยนะฮะก็คือเรารีบส่งกันนะครับทุกคน มา40ใบเหมือนเดิมนะครับเราส่งนี้ก่อนนะครับให้รีบจบครับปึ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับปึ๊บ โอเคไม่มีครับ40ใบนะครับเดี๋ยวเราออกเข้าใหม่นะครับ จังหวะนี้กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดเข้าไปปั๊บ ครั้งแรกรอจังหวะอะไรไหมไม่รอสุ่มเลยนะครับ ปึ๊บ ไม่มีอะไรออกมาครับทุกคน โอเค skip เลยครับอีกทีปึ๊บ สองครั้งตัวอะไร ตัวนี้คือบรูคนะครับบรูคออกมาแล้ว1ตัวนะครับจะมีโผล่มาอีกตัวไหมเดี๋ยวเรารอดูนะครับมีโผล่ไหมมีไหม ไม่มีครับก็คือบรูคตัวเดียวนะฮะ ID พูดถึงบรูคก็มาพอดีนะครับเรา skip เลยนะไหนก็เห็นบรูคแล้วนะฮะ skip ไปเลยนะครับเราดูอีก20ใบนะครับไคโดจะออกมาไหมนะครับ ฮึบ กั้นหายใจ อย่าบอกนะว่า เรียบร้อยครับคิด <laughs> เลยไหมล่ะคิดมากเลยจังหวะนี้คือคิดมากแล้ว โอ้โห คิดมากเลย คือเอาในความคิดผมนะครับผมคิดว่าคิดเนี่ย เป็นตัวที่ เหนื่อยใจนะครับ <laughs> เอาล่ะ ทุกตัวละครมีความเก่งเป็นของตัวเองอยู่ที่ว่าคุณจะเอาตัวละครนั้นไปใช้ในรูปแบบไหนนะครับสุดท้าย นะครับก็คือไม่ออกนะครับก็ได้บรูคมา1ตัวนะครับกับ ID ที่2ของเรา
A few moments later.
ในอะไรเนี่ย <laughs> มาครับทุกคนก็ถึงกับ ID สุดท้ายกันแล้วนะครับ ID สุดท้ายของการสุ่มของเราในวันนี้นะครับก็คือ ID ที่3ของเรานั่นเองครับอีก40ใบส่งไปเลยอย่างรวดเร็วไม่รอช้านะครับ กดออกก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมาลองก็คือการสุ่มแบบสุ่มเสร็จออกเข้าใหม่สุ่มเสร็จออกเข้าใหม่สุ่มเสร็จออกเข้าใหม่อย่างนี้นะครับไม่ใช่ออกจากเกมนะหมายถึงว่าออกจากที่สุ่มนะครับ ครั้งแรกครับสุ่มเลย ปั๊บ อ้าวโหแค่กดครั้งแรกก็มาเลยเหรอ บรูคอีกแล้ว เฮ้ยเอาว่ะบุ๊กมาเลยกดปุ๊บบุ๊กมาเลยอ่ะ คือกดแล้วทีเดียวเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยกระตุกนิดนึง บุ๊กตัวเดียวนะครับอันนี้คือบุ๊กตัวเดียวนะครับตัวนี้ เราจะทำการกดออกแล้วเข้าใหม่นะครับไม่ใช่ออกจากเกมนะออกจาก ตู้สุ่มแล้วกันนะครับใช้คำว่าออกจากตู้สุ่มแล้วกันนะครับ แล้วบุ๊กอยู่ไหนเนี่ย ยังไงเนี่ย มาแล้วครับบู ตัวสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ ออก นะครับแล้วเดิน เดินให้รู้ว่ามีอะไรนะครับแล้วก็กดเข้าไป นะครับหลังจากนั้นนับในใจ1ถึงล้านนะครับนับในใจนะครับ1ถึงล้านนะครับถ้าใครนับถึงล้านแล้วก็กดสุ่มเลย นี่ไม่มีนะครับกดออก เดินวนอีกรอบ นะครับแล้วกดเข้าใหม่ ปึ๊บ นะครับนับเหมือนเดิม1ถึงล้านนะครับ ถ้าใครยังไม่ถึงล้านก็เดินนะครับเดินไปที่ร้านนะครับแล้วก็ค่อยกดสุ่ม <laughs> อะไรอะ สรุปว่ามันไม่ได้เกี่ยวนะครับผมพูดได้เลยว่าตอนนี้ไม่เกี่ยวแล้ว <laughs> ออกเข้าใหม่หรือไม่ออกก็ค่าเท่าเดิมนะครับใครโดมาไหม โอเคเกลือนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำการดู กันดีกว่าว่า ID ของผมนะครับผมเล่นอยู่เซิร์ฟ75นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับทางด้านของ PVP จะมีแพ้มีชนะไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ
A few moments later.
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ19นะครับ เรามาดูกันนะครับนี่นะครับ คำว่า defense นะครับ def นะครับก็คือป้องกันนะครับ ผมมีป้องกันชนะด้วยนะครับเฮ้ยเอาเรื่องจัดนะครับก็มีไปโจมตีเขาคืนนะครับที่ผมไปโจมตีเขาก็เพราะว่านี่นะครับเห็นไหมครับ บ้านเขาเรียกว่าอะไรอะ มารินเวอร์มาริสฟอร์ดนะครับเขามาโจมตีผมนะครับแล้วผมก็เลยงงว่าเฮ้ยผมแพ้เขาได้ยังไงโอเคเลเวลมันต่างกันเยอะนะครับเห็นไหมครับ ตอนที่เขามาสู้กับผมคือผมเลเวล33นะครับเขาเลเวล39นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับว่าผมเนี่ยผิดพลาดตรงไหนแล้วแพ้ตรงไหนนะครับทำไมผมถึงแพ้เลเวลก็ห่างกันเยอะอยู่ <laughs> น่าจะมีตรงนี้ด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมครับผมได้โจมตีก่อนนะครับตอนนี้ ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยการได้โจมตีก่อนของผมก็ถือว่าดีนะ แต่ทำไมผมถึงแพ้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะครับทุกคน ผมได้โจมตีก่อน3ตัวเลยนะทุกคน ดูดิมีตัวติดสตันด้วย1ตัวนะเฮ้ย ผมแพ้ได้ไง เนี่ยมันน่าสงสัยแหละตรงนี้ อุ้ยเขาฟันเจาะเลือดผมแรงมาก มาแล้วครับทาชินิววีนะครับ เอ้ย ลืม skip ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้ต้องอย่าเพิ่ง โอเค เราทำให้เขาล้มไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
消し飛べ。
ต่อไปเจอ Smokey NW นะครับ Smoke NW แค่ตัวนี้หนึ่ง ยังไงแค่นี้ มาเจอผม ดูรุจิ
六王眼。
ใช้อัลติเมท ดู เฮ้ยผมแพ้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
お前は全てを望みすぎている。
เอารุจิเขาโจมตีผมครับ อะไรวะเฮ้ยทุกคนงงปะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าตรงไหนที่มันผิดพลาดนะครับ นะครับมาแล้วจังหวะนี้ นี่ไง มีอะไรผิดพลาดไหม ไม่น่ามีนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าผมแพ้ได้ยังไงนะครับทุกคน อย่าบอกนะว่าแพ้เพราะ อย่าบอกนะว่า แพ้เพราะ ฟูจิโทระเหรอจริงไหมเนี่ย เฮ้ยจริงเหรอ ก็ไม่นี่ ก็ไม่นี่ ก็แค่นี้เอง ฮะ แพ้เพราะตัวนี้เหรอจริงไหมเนี่ย แพ้ <laughs> โอ้แพ้เพราะตัวนี้นี่เอง ทาชิงิครับ NW เรียบร้อยครับ นี่คือสาเหตุที่ผมแพ้นี่เองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยไปเอาคืนเขานะครับ เดี๋ยวทุกคนไปดูนะว่า ตอนที่ผมไปเอาคืนเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มานะครับผมได้มาทำการเอาคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอันนี้คือทีมที่ไม่มีชาชีกับ ตอนนี้ที่เขามีคือมีเอสด้วยนะครับ เขาน่าจะสายเติมนะเพราะว่าการที่จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะชุดแฟชั่นของ S เนี่ยคือต้องเติมนะครับถึงจะได้นะ เขาน่าจะเติมนะนี่คือสายเติมเราของผมเหมือนเดิมครับสายฟรีอย่างที่เรารู้กันนะครับ และเขาก็ทำอะไรผมไม่ได้ เป็นไง หนักหนัก หนักๆเลยเป็นไง ยังไงมาแล้ว ดูฟูจิโทระผมฟันครับ นี่ไง นี่ไงยังไงล่ะ แรงอยู่นะ ยังไงต่อ อุ้ย เนี่ยครับ ยังไง กระตุกค้างแหลก แรงนะ หมายถึงผมเนี่ยตีแรงตีเขาแรงนะ
消し飛べ。
เป็นไง ยังไงเหิมเกริมเหรออุ้ย ไม่รู้จิเขาได้ตีก่อนวะ
志願オーレン。
เบา เหมือนมดกัดอ่ะ นี่ดู นี่เป็นไง โลคูกันไป
六王眼。
นี่ โดนไป 5,000 เนี่ย ยังไง เป็นไงแรงจัด บุกแช่แข็งไปดิ เรียบร้อยจังหวะนี้คือจบแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอย่างที่เรารู้ๆกันว่าผมก็ต้องชนะอยู่แล้วครับ นะครับนี่คือการเอาคืนของผม
あら、楽しそうね。
นะครับเลเวล34ก็สู้39ได้แต่ถ้าเขา40เนี่ยผมอาจจะแพ้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องรีบปั่นเลเวลให้ถึง40เร็วๆนะครับ ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ36กับ35นะครับทำไมเขาถึงมาตีผมแล้วแพ้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันหุย มาครับตึงมือไม่ตึงมือเรามาดูกัน ทีมของเขาก็มีอยู่ เรียบร้อยโดนแข่งไว้2ตัว นะครับยังไง ยังไง เฮ้ยนี่ผมยังไม่เปลี่ยนแผนเลยอะผมยังไม่เปลี่ยนแผนด้านหลังเลยต้องเปลี่ยนแผน เรียบร้อยโดนสตันไป2ตัว
カンポデフローレ。
สตันของบรูคนะครับข้อเสียของเขาคือถ้าโดนโจมตีก็จะหายนะครับมันจะไม่อยู่ถาวรนะ มันจะไม่เหมือนพวกลูฟี่หรือนิโคโลบินนะครับที่สตัน2 turn แบบแน่นอนนะครับ และนี่คือเหตุผลที่เขาแพ้ผมครับ
消し飛べ。
โลคู่กันไป
六王眼。
นี่ครับ สาเหตุครับไม่ต้องถามอะไรเยอะเลยครับ คือถ้าผมมี ซาโบด้วยนี่คือแบบ จบเลยนะครับ เรียบร้อยโดนแช่แข็งอีกแล้วนะครับ นะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆครับบุ๊กโดนสตันนะครับ ก็เสร็จโรบินเลยครับจังหวะนี้ โอ้ยแบตจะหมด ว่าแล้วทำไมกระตุก เรียบร้อยนะครับก็น่าจะจบแล้วนะครับ5-1ยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เรียบร้อยครับก็ได้ทำการจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ PVP ของผมกับเลเวล 30 กว่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันดีมากเลยนะครับ การเล่นใหม่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยมันสนุกนะฮะ โอเคนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่อันดับ 19 นะครับ พอที่จะสามารถ แอบซื้อ อันนี้ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณ 3 อัน ซื้อดีกว่าไม่ได้ซื้อนะครับ ซื้อไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นกับผมนะครับ ก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผม ก็ลองไปหาวิธีโหลดกันดูนะครับ ส่วน Android เนี่ย คือมันมีใน Google ในอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Play Store หรือเปล่า มันมีใน Play Store เลยนะครับ ซึ่งโหผมเพิ่งรู้ว่า Android เนี่ย สามารถโหลดใน Play Store ไทยได้เลย เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ หรือมันหลอกตาเรานะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง Android อ่ะผมจะทิ้งเป็นชื่อเกมให้นะครับ ก็ลองไปพิมพ์ดู พิมพ์ตามที่ผมพิมพ์ไว้ให้ใต้ description นะครับ ส่วนiOS เนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ ก็เข้าไปโหลดกันดูนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับ ก็กลับไปดู คลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ กระดุด บาย